ล้างกรงลานบินนะครับ ลานบินลานบินลานบิน ลานบินลานบิน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขอปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อย มาถ่ายคลิปนะครับ ลานบินลานบินลานบิน ขั้นตอนที่2นะครับ หลังจากเราล้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาน้องตะแคงนะครับ ให้น้ำมันสะเด็ดสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นกรงนะครับ แล้วก็ให้น้ำน้องนะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่ครับเสร็จภารกิจครับ ล้างกรงเอี้ยงไปแล้ว1ตัวนะครับเห็นไหมสะอาดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาน้ำให้น้องนะครับ เอาน้ำให้น้อง นี่ให้มันเยอะๆเดี๋ยวน้องก็จะอาบน้ำ เอาน้ำให้น้อง หิวน้ำมากเลย นี่ หิวน้ำมาก ส่วนอาหารข้างล่างนี้ก็ เราจะไม่เก็บนะครับ นี่อาหารข้างล่างนี่ครับ เราก็ปล่อยนี่อาหารเม็ดสีแดงๆนี่ครับเห็นไหม นี่อาหารเม็ด เราก็จะปล่อยให้ เป็นอาหารเนี่ยเห็นไหมเป็นอาหารของจิ้งเหลนนะครับจริงๆจิ้งเหลนมากินจริงจิ้งเหลนนกกางเขนแล้วก็นกเอี้ยงแล้วก็มด แล้วก็สัตว์ชนิดต่างๆนะครับมากินอาหารนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาล้างกรงสุดหล่อกันนะครับโอ้แค่นี้ก็ เดี๋ยววันละตัวก็พอแล้วนะครับโอ้น้องอาบน้ำอาบน้ำ โอ้อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ ลานบินอาบน้ำนะครับ ลานบินอาบน้ำ ลานบินอาบน้ำนะครับ ลานบินอาบน้ำ โอ้ลานบินอาบน้ำนะครับ ยืนไม่ถนัดสงสัย โอ้ ลานบินอาบน้ำนะครับ โอ้เก่งจังเลยไม่มีเวลาถ่ายนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาล้างกรงสุดหล่อนะครับ อะไรกุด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  ลานบินสะบัดขนนะครับหลังอาบน้ำเสร็จน่ารักมากนะครับ น่ารักมาก ลานบินลานบิน น่ารักมากนะครับลานบิน น้องตัวใหม่ในบ้านนะครับสมาชิกใหม่ในบ้านนะครับ เห็นไหมสะอาดเลยเห็นไหม พื้นสะอาดเลยนะครับ